สวัสดีครับ ผม สี่ จี ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสูตรปริพันธ์นะครับ หรือว่าสูตรการหา Integrate นั่นเองนะครับ แต่ก่อนเราจะเริ่มหา Integrate นะครับ ก็คือผมจะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ Integrate ครับ Integrate ก็คือการอมองกลับไปครับว่าก่อนหน้าที่จะเป็นค่าที่ Integrate นะครับ มันมาจากค่าที่ diff มาจากอะไรนะครับ ก็คือตัวที่เราต้องรู้จักก็คือ สอง ตัวหลักๆ คือหนึ่งครับ ก็คือฟังก์ชัน f ตัวใหญ่นะครับ ก็คือก่อนการ diff นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน f ตัวเล็กนะครับ ก็คือหลังการ diff นะครับ ก็พูดง่ายๆคือฟังก์ชันตัวใหญ่นี้ยังไม่ได้ diff นะครับ ส่วนฟังก์ชันตัวเล็กนี้ก็ผ่านการ diff แล้วนะครับ รูปของนิยามทั่วๆไปนะครับของ Integrate นะครับ Integrate แบบนี้เป็น Integrate แบบไม่จำกัดเขตนะครับ ก็คืออไม่มีตัวแปรและตัวเลขอะไรที่กำกับคอยบอกว่าเขตหรือขอบเขตอยู่ในช่วงไหนนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงสูตรของ Integrate แบบไม่จำกัดเขตนะครับ ก็คือ Integrate f เล็กนะครับ ฟังก์ชัน f เล็ก เทียบกับตัวแปร x นะครับ ได้เท่ากับฟังก์ชัน f ใหญ่นะครับ บวกค่าคงที่นะครับ หรือบวก c นั่นเองนะครับปุ๊บเมื่อนะครับ f prime f ใหญ่ prime x นะครับ เท่ากับ fx นั่นเองนะครับ ก็คือตัวที่ diff แล้วเท่ากับฟังก์ชัน f ใหญ่นะครับ diff แล้วจะเท่ากับฟังก์ชัน f เล็กนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสูตรกันเลยนะครับ แต่เริ่มต้นก่อนเข้าสูตรนะครับ ผมขออธิบายเกี่ยวกับตัวแปรที่ใช้อยู่ในสูตรนะครับ ก็จะมี a นะครับ c นะครับ a กับ c นี่ก็จะเป็นค่าคงที่นะครับ หรือว่าจำนวนจริงนะครับ ก็คือเป็นสมาชิกของจำนวนจริง แล้วก็ k นะครับ ก็เป็นค่าคงที่หรือว่าจำนวนจริงเช่นกันนะครับ ว่าแต่ k นี้นะครับ จะมีค่าไม่เท่ากับศูนย์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น n นะครับ ก็คือเป็นจำนวนจริงเช่นกันนะครับ แต่ n ในที่นี้ n ต้องมีค่าไม่เท่ากับลบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีในสูตรนะครับ แล้วก็จะมี x นะครับ u นะครับ แล้วก็เซตานะครับ ก็คือ ตัวแปรครับ ที่เราจะหานะครับ Integrate นั่นเองครับ ก็เริ่มเข้าสูตรพื้นฐานกันเลยนะครับ สูตรแรกนะครับ Integrate ศูนย์ dx นะครับ เท่ากับ c นะครับ สูตรที่สองนะครับ Integrate หนึ่ง dx นะครับ เท่ากับ x บวกด้วย c นะครับ วิธีลัดก็คือถ้ามันเป็นตัวเลขนะครับ หรือว่าเป็น k ครับ เราจับมาคูณกับตัวแปรตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งคูณ x ก็ครับ ก็เท่ากับ x นะครับ แล้วก็บวกด้วย c หรือว่าถ้ามันไม่เขียน สัมประสิทธิ์หน้าสัญลักษณ์ดิฟนะครับ ทีนี้เป็นตัวแปร u เทียบ u นะครับ ตัวนี้ก็คือหนึ่งนะครับ ถึงไม่เขียนสัมประสิทธิ์ก็คือหนึ่ง จะได้เท่ากับ u บวก c นะครับ ก็คือเราดูที่ตัวเทียบนะครับ เทียบตัวอะไรก็จะได้ตัวนั้นนะครับ สูตรที่สามก็จะเป็น k นะครับ du integrate k du เท่ากับ k u นะครับ บวก c สูตรที่สี่นะครับ integrate x กำลัง n นะครับ เท่ากับ ต้องเทียบ dx ด้วยนะครับ ต้องมีสัญลักษณ์เทียบเสมอ เท่ากับ x กำลัง n บวกหนึ่งนะครับ หารด้วย n บวกหนึ่งนะครับ และทั้งหมดก็บวกต่อด้วย c นะครับ ในที่นี้นะครับ n ต้องไม่เท่ากับ ลบหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้า n เท่ากับลบหนึ่ง เราแทนค่าไปลบหนึ่งบวกด้วยหนึ่งนะครับ n จะส่วนจะเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งหาค่าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกำลังลบหนึ่งต้องใช้สูตรอีกสูตรนึงก็คือสูตรนี้นะครับ ถ้ามันจะอยู่ในรูป integrate x กำลังลบหนึ่ง dx หรือว่าจะเป็นตัวนี้มีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือ integrate หนึ่งส่วน x นะครับ เทียบ dx ตัวนี้มีค่าเท่ากันทั้งสองตัวนะครับ ก็คือจะได้ x กำลังลบหนึ่งครับ ก็ต้องใช้สูตรเท่ากับ ln ก็ absolute x นะครับ แล้วก็บวก c นะครับ ที่ต้องใส่ absolute นะครับ เพื่อป้องกัน x นะครับ ให้เป็นบวกนะครับ เพราะว่า x อาจจะเป็นลบใช่ไหมครับ เราก็ใส่ absolute ไป x จะกลายเป็นบวก เพราะว่าหลัง ln จะเป็นเครื่องหมายลบไม่ได้ครับ ก็เลยได้ ln absolute x บวก c นะครับ สูตรที่ห้าครับอันนี้ ต่อไปเป็นสูตรที่หกครับ ก็คือ integrate e กำลัง x เทียบ x นะครับ e กำลัง x นี่เหมือน diff เลยครับ diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x integrate e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x ครับ แต่อันนี้ก็บวกเพิ่มไปด้วยค่าคงที่ ก็คือบวก c ไปนะครับ สูตรที่เจ็ดนะครับ ก็คือ integrate sin นะครับ sin x นะครับ เทียบ x ในฟังก์ชันตรีโกณนะครับ หลังข้างหลัง sin cos tan เลยต้องมีมุมเสมอนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์ผู้สอนเรามาเขาจะโกรธมากเลยนะครับ ก็เท่ากับ ลบ cos ลบ cos x นะครับ บวก c ก็คือตอนเรา diff นะครับ diff cos ธรรมดาได้ลบ sin ตอนนี้เรา diff ลบ cos นะครับ ก็เลยได้ sin ต่อไปเป็นสูตรที่แปดครับ integrate cos x dx นะครับ เท่ากับ sin x บวก c นะครับ ก็คือ diff sin ได้ cos นั่นเองครับ หรือบางทีถ้าเราบางทีก็อาจจะใช้เทียบตัวแปรเซตานะครับ ตัวแปรตรงนี้ก็จะเป็นเซตาครับ ก็เท่ากับ sin เซตาบวก c นะครับ เราต้องดูตัวแปรด้วยนะครับ ดูว่าเทียบตัวไหนครับ ก็เหมือนตัวนั้นนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรพื้นฐานนะครับ ก็คือ integrate หนึ่งส่วนด้วย u กำลังสองนะครับ บวก a กำลังสอง du นะครับ เทียบตัวแปร u จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วน a นะครับ arctan นะครับ arctan u ส่วน a นะครับ บวกด้วย c เมื่อ a นะครับ ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ที่กล่าวมาก็เป็นสูตรคร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง diff กับ integrate นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ diff ตัวนี้ integral นะครับ ก็คืออย่างเช่น diff e กำลัง kx นะครับ ตัวนี้เป็น x นะครับ e กำลัง kx เทียบ x นะครับ เท่ากับ k ครับ e กำลัง kx นะครับ และ integrate e กำลัง kx นะครับ เทียบ x จะเท่ากับ e กำลัง kx นะครับ หารด้วย k ก็บวก c นะครับ สังเกตก็คือ diff จะเอาไปคูณกับจะเอา k ไปคูณนะครับ แต่ว่า integrate จะหารด้วย k นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น diff sin kx นะครับ เทียบ x นะครับ ก็ได้เท่ากับ diff sin ได้ cos นะครับ ก็ได้เท่ากับ k นะครับ cos kx ในทางกลับกัน integrate sin นะครับ kx เทียบ diff x ก็เท่ากับลบ cos kx นะครับ หารด้วย k แล้วก็บวกด้วย c นะครับ นี่ครับ integrate เราไม่หารนะครับ แต่ diff มันคูณนะครับ ส่วนเราก็จะมี diff cos นะครับ kx เทียบ diff x นะครับ เท่ากับ diff cos ได้ลบ sin ใช่ไหมก็เป็นลบ sin แล้วก็เติม k เข้าไปก็เป็นลบ k sin kx นะครับ ส่วน integrate cos นะครับ kx เทียบ diff x นะครับ ก็ได้มาจาก sin นะครับ sin kx เพราะ diff sin ได้ cos นะครับ เราก็หารด้วย k แล้วก็อย่าลืมบวกด้วย c ด้วยนะครับ ต่อไป diff a กำลัง x นะครับ เทียบ x ตอน diff เราจะได้ว่า a กำลัง x นะครับ ln a แต่ถ้าเป็น integrate นะครับ a กำลัง x diff x นะครับ จะเท่ากับ a กำลัง x หารด้วย ln a นะครับ บวก c นะครับ มันจะตรงข้ามกันครับ คูณกับหาร ตัวนี้คูณ ln a เข้าไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ diff integrate นะครับ fx ครับ บวกลบ gx เทียบ dx เราสามารถกระจาย integrate เข้าไปได้นะครับ เป็น integrate fx บวกลบ integrate gx นะครับ แต่เราต้องเทียบ เทียบ dx ของทั้งแต่ละ integrate ด้วยนะครับ แล้วก็คิดออกมานะครับ ส่วนสูตรอื่นๆนะครับ ก็เป็นการนึกย้อนกลับไป จะเป็นการนึกย้อนกลับไปจาก diff นะครับ เช่น integrate sec กำลังสอง dx ครับ ก็คือมันมาจาก diff อะไรได้ sec กำลังสองก็คือ diff tan ใช่ไหมครับ ก็จะได้ tan x ตรงนี้ต้องมีมุมให้มันด้วยนะครับ ผมให้เป็นมุม x diff tan x คือ tan x บวก c นะครับ หรือ integrate sec นะครับ x tan x นะครับ เทียบ dx มันก็มาจาก diff นะครับ diff ก็คือ diff sec คือได้ sec x บวก c นะครับ ก็คือถ้าเรารู้สูตร diff มาก่อนนะครับ เราก็จะมาทำ integrate ได้ง่ายขึ้นครับ ก็หวังว่าสูตรที่มาอธิบายวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์แต่ผู้พบเห็นไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ